ในช่วงต้นปี สองพัน ที่เมืองแกรนบี รัฐโคโลราโด ชีวิตของมาวินฮีเมเยอร์ ช่างเชื่อมและเจ้าของอู่ซ่อมรถเล็กๆ กำลังดำเนินกิจการไปได้อย่างราบรื่น แต่ความสงบสุขของเขาก็ต้องสิ้นสุดลง เมื่อบริษัท Mountain Park Concrete วางแผนที่จะก่อสร้างโรงงานผลิตคอนกรีตขนาดใหญ่ติดกับที่ดินของมาวิน ซึ่งถึงแม้ว่าการสร้างโรงงานคอนกรีตจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อเมืองแกรนบี แต่สำหรับมาวินแล้วมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชีวิตเขาเข้าสู่ความยุ่งยาก โรงงานแห่งนี้ได้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับมาวิน โดยขวางเส้นทางการเข้าถึงอู่ซ่อมรถ และการเข้าถึงอู่ต้องผ่านเส้นทางอื่นที่ถูกเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เกิดความยุ่งยากมากขึ้น และการที่ลูกค้าต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการเข้าถึงอู่ของมาวินได้อย่างยากลำบาก มันก็ส่งผลกระทบต่อรายได้ของมาวินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากเรื่องปัญหาทางเข้าแล้ว ก็ยังมีเสียงดังและฝุ่นจากการก่อสร้างโรงงาน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสภาพแวดล้อม รอบๆอู่ซ่อมรถของเขา ความเงียบสงบที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความวุ่นวายของการก่อสร้าง แต่มาวินก็ไม่ได้นั่งรอให้ชะตากรรมเล่นงานเขาอยู่ฝ่ายเดียว มาวินตัดสินใจที่จะสู้ในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาสามารถสู้ได้ โดยเริ่มจากการพยายามใช้ช่องทางทางกฎหมายในการแก้ไขปัญหา ในช่วงแรกมาวินได้เริ่มต้นด้วยการยื่นคำร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และพยายามอธิบายต่อผู้ว่าการเมืองว่าการก่อสร้างโรงงานจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อธุรกิจและชีวิตของเขา มาวินต้องการให้ทางเมืองตกลงกับโรงงานแล้วก็ตัวเขาจับมือคุยกันว่าจะมีทางออกใดบ้างที่จะไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายมากเกินไป แต่คำร้องเรียนของมาวินไม่ได้รับความสนใจเลย เมื่อคำร้องเรียนของเขาไม่ได้รับการตอบสนอง มาวินจึงหันไปพึ่งกระบวนการศาล โดยได้ทำการยื่นฟ้องเพื่อให้การก่อสร้างโรงงานมีการพิจารณาในการก่อสร้างใหม่ แต่แทนที่มาวินจะได้รับความยุติธรรม เขากลับพบว่ากำแพงของระบบดูเหมือนว่าจะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขา มาวินรู้สึกว่าเสียงของเขาไม่มีค่าเลยในสายตาของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสาธารณะหรือการยื่นคำร้อง ทุกสิ่งที่เขาพูดถูกมองข้ามและถูกปัดตกทันทีเมื่อเขาเริ่มออกเสียง ตัวของมาวินเริ่มมีความเชื่อว่ามีการสมคบคิดระหว่างเจ้าหน้าที่เมืองและบริษัท Mountain Park เพื่อบีบให้เขาต้องขายที่ดินในราคาถูก หรือแม้กระทั่งไล่เขาออกจากพื้นที่ตรงนั้นโดยตรง ในมุมมองของมาวิน ณ ตอนนี้เมืองแกรนบี้กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีที่ว่างสำหรับคนตัวเล็กอย่างเขาอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณต้องสู้กับโลกทั้งใบ คุณจะทำยังไง เมื่อไม่มีใครอยู่ฝ่ายคุณเลย นี่คือคำพูดของมาวินที่เขาบันทึกลงไปในเทปเสียง โดยในเทปนี้เขาได้บันทึกความรู้สึก การถูกละเลยและการถูกกดขี่จากระบบ ที่ควรจะปกป้องสิทธิของพลเมืองทุกคนอย่างเท่าเทียม และเมื่อมาวินตัดสินใจว่าจะไม่มีหนทางใด ในระบบกฎหมายที่จะช่วยเหลือเขาได้อีกแล้ว เขาจึงหันมาใช้ความสามารถที่เขามีในฐานะช่างเชื่อมฝีมือดี เพื่อแก้แค้นในรูปแบบที่โลกนี้ต้องจดจำ มาวินซื้อรถไถดินรุ่นโคมัสึ ดี สามห้าห้า เอ ที่มีน้ำหนักกว่า สี่สิบเก้า ตัน ซึ่งปกติแล้วใช้ในงานก่อสร้างขนาดใหญ่ รถรุ่นนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรง และสามารถรองรับการดัดแปลงได้อย่างดี และมันจะกลายเป็นพื้นฐานของอาวุธที่เขากำลังจะสร้าง มาวินได้ใช้แผ่นเหล็กหนาเกือบหนึ่งนิ้ว ประกบกันสองชั้น โดยมีซีเมนต์หล่ออยู่ตรงกลาง ชุดเกราะสุดแข็งแกร่งนี้จะทำให้รถไถของเขาทนต่อกระสุนและการโจมตีจากภายนอกได้เกือบทั้งหมด เกราะป้องกันครอบคลุมทั้งตัวรถ รวมถึงห้องเครื่องและห้องคนขับ มาวินได้เจาะช่องมองเล็กๆ ที่ติดตั้งกระจกกันกระสุนหนาสามนิ้ว เพื่อให้สามารถมองเห็นภายนอกได้ และเนื่องจากมุมมองจากภายในตัวรถที่ถูกจำกัดอย่างมาก มาวินจึงได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้รอบตัวรถเพื่อช่วยในการนำทาง กล้องแต่ละตัวจะถูกครอบด้วยกล่องกันกระสุนเพื่อป้องกันการถูกทำลายและความเสียหาย มาวินได้ติดตั้งปืนไรเฟิลและปืนลูกซองหลายกระบอกตามจุดต่างๆ เพื่อใช้โจมตีเป้าหมายที่เขาวางแผนไว้ ปืนแต่ละกระบอกจะถูกควบคุมจากภายในห้องคนขับ มีการติดตั้งท่อเพื่อปล่อยก๊าซจากห้องเครื่อง เพื่อเพิ่มความยากในการเข้าใกล้ตัวรถ มาวินรู้ว่าการกระทำครั้งนี้จะไม่มีทางกลับหลังหันได้อีกแล้ว เขาจึงปิดผนึกตัวเองไว้ในรถไถโดยแผ่นเหล็กหนาหลายชั้น ที่ถูกเชื่อมจากด้านในตัวรถและไม่มีทางออก การปิดผนึกตัวเอง หมายความว่าเขาได้เตรียมใจแล้วว่า ทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ คือความตายเท่านั้น คำพูดของมาวินที่ถูกบันทึกไว้ ผมจะทำให้พวกเขารู้ว่า เสียงของคนตัวเล็กก็มีความหมาย และรถถังคันนี้ก็ได้ถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Killdozer การดัดแปลงรถถัง Killdozer ใช้เวลาเกือบ สิบแปด เดือนในการสร้าง รถไถธรรมดากลายเป็นอาวุธหนักที่ทั้งแข็งแกร่งและน่ากลัว มีพลังพอที่จะบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า มาวินไม่ได้สร้าง Killdozer เพียงเพื่อแก้แค้น แต่เขาตั้งใจให้มันเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวระหว่างระบบที่เขาเคยเชื่อมั่น วันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ เมืองแกรนบี รัฐโคโลราโด ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ชาวเมืองไม่เคยคาดคิด เมื่อมาวินฮีมเมเยอร์ ช่างซ่อมในเมืองที่พวกเขารู้จักดี ได้ขับรถถังที่มีชื่อว่า Killdozer ออกมาจากอู่ซ่อมรถของเขา ในฐานะอาวุธทำลายล้างส่วนตัว ความเงียบสงบในเมืองเล็กๆ ถูกแทนที่ด้วยเสียงเหล็กที่ถูกบดขยี้ไปตามท้องถนน เสียงไซเรนของรถตำรวจ และความโกลาหลก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในเช้าวันนั้น มาวินได้ปิดผนึกตัวเองใน Killdozer โดยไม่มีทางออก และขับรถมุ่งตรงไปยังเป้าหมายแรก โรงงานคอนกรีต เมลเทนพาร์ค การโจมตีครั้งแรก Killdozer ได้ทำลายกำแพงของโรงงานในพริบตา โครงสร้างที่แข็งแรงได้พังคลื่นลงมาเหมือนกับของเล่น โรงงานคอนกรีตที่มาวินเคยต่อสู้ด้วยกฎหมาย ตอนนี้กลายเป็นซากปรักหักพังจากอาวุธทำลายล้างที่เขาได้สร้างขึ้นมาเอง มาวินไม่ได้หยุดเพียงแค่โรงงานคอนกรีต แต่ยังตรงไปยังอาคารสำคัญในเมืองที่เขาเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกลั่นแกล้งเขา ที่แรก ศาลากลางเมือง อาคารที่เป็นศูนย์รวมของฝ่ายบริหารของเมือง มาวินเชื่อว่านี่คือต้นตอของการปฏิเสธความยุติธรรมของเขา สำนักงานหนังสือพิมพ์ Sky High News ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ประจำเมืองที่ให้การสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามของเขา และก็บ้านอดีตนายกเทศมนตรี อดีตนายกเทศมนตรีที่มาวินมองว่าเป็นหนึ่งในผู้มีบทบาทในการทำลายชีวิตของเขา เสียงของรถถัง Killdozer ที่บดขยี้กำแพง เสียงไซเรนของรถตำรวจ และเสียงหวีดร้องของชาวเมือง ได้ผสมผสานกันกลายเป็นบรรยากาศแห่งความวุ่นวายและความโกลาหล ผู้คนต่างพยายามหลบหนีอย่างวุ่นวาย หลายคนออกมายืนดูเหตุการณ์ด้วยความตกตะลึง เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะยิงใส่ Killdozer แต่กระสุนทุกนัดสะท้อนออกจากเกราะเหล็ก ตำรวจพยายามที่จะปีนขึ้นไปบนรถเพื่อหยุดมาวิน แต่ก็ล้มเหลว เพราะ Killdozer ออกแบบมาให้ไม่มีจุดอ่อน น้ำหนักของ Killdozer หนักมากกว่า หกสิบ ตัน หลังจากที่ถูกดัดแปลงแล้ว ก่อเหล็กและซีเมนต์ที่มาวินเสริมเข้าไปทำให้กลายเป็นความแข็งแกร่ง เป็นปราการเคลื่อนที่ที่ไม่สามารถพังทลายได้ แม้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเพียงแค่ สี่ถึงห้า ไมล์ต่อชั่วโมง แต่มันก็มากพอที่จะบดขยี้อาคารและรถยนต์ที่ขวางหน้า มาวินได้ขับ Killdozer ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครหรืออะไรหยุดเขาได้อีกแล้ว กระสุนปืนธรรมดาแม้แต่กระสุนเจาะเกราะก็ยังไม่สามารถทำอะไร Killdozer ได้ ตำรวจพยายามใช้รถแทรกเตอร์รถไถดินขนาดใหญ่เพื่อสกัดมาวิน แต่ Killdozer แข็งแกร่งเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะพยายามวางสิ่งกีดขวางบนท้องถนนหลายจุดแต่มาวินได้ขับ Killdozer พุ่งชนสิ่งกีดขวางทั้งหมดเหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้า ชาวเมืองแกรนบี้ต่างสับสนและหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลายคนมองว่ามาวินได้กลายเป็นปีศาจที่จะทำลายล้างทุกสิ่งขณะที่บางคนที่เคยรู้จักมาวินก็ได้ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมชายธรรมดาคนหนึ่งถึงกับต้องสร้างรถถังเพื่อมาทำลายล้างทั้งเมืองด้วย หลังจากสร้างความเสียหายมหาศาลในเมืองแกรนบี้ เหตุการณ์ในวันที่สี่มิถุนายนก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มาวินที่เสียสติไปแล้วได้เข้าโจมตีร้านขายอุปกรณ์ช่าง รถถัง Killdozer ที่หนักกว่าหกสิบตันได้วิ่งเข้าไปในร้านซึ่งทำให้อาคารถล่มลงมา แต่ทว่าแม้ว่ารถถังจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนแต่กำลังเครื่องไม่พอที่จะทำให้ตัวเองหลุดออกมาจากการทับได้ รถถัง Killdozer ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้อีก แม้ว่ามาวินจะพยายามเร่งเครื่องถอยหลังกลับมากแค่ไหนก็ตาม มาวินที่จะตั้งใจให้ Killdozer เป็นอาวุธที่ไม่มีใครหยุดได้ ต้องเผชิญกับความจริงว่าแม้เครื่องจักรนี้ก็ยังมีจุดอ่อน รถถัง Killdozer หยุดนิ่งและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกแล้ว มาวินได้ออกแบบ Killdozer ให้ไม่มีทางออกจากภายใน โดยเขารู้ดีตั้งแต่แรกว่าแผนนี้มันต้องจบด้วยความตาย มาวินได้นั่งคิดพินิจพิเคราะห์กับสิ่งที่ตัวเองกระทำอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุดมาวินก็ได้หยิบปืนพกขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมที่เขาเตรียมมา จบชีวิตตัวเองในห้องควบคุมของ Killdozer หลังจากมาวินเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อเจาะเกราะเหล็กของ Killdozer เพราะมันถูกสร้างมาอย่างแน่นหนาจนแทบไม่มีจุดอ่อน เครื่องมือธรรมดาไม่สามารถทำอะไรก่อเหล็กหนาสองชั้นที่มาวินสร้างขึ้นได้ และต้องใช้เครื่องมือตัดพิเศษเพื่อตัดมันออก เจ้าหน้าที่พบร่างของมาวินในห้องควบคุมหลังจากต้องรื้อถอนอยู่หลายชั่วโมง แม้จะมีความเสียหายรุนแรงแต่ไม่มีใครเสียชีวิตเลยนอกจากมาวิน ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้ในแง่ของความเครียดแค้นพยาบาทที่มาวินมีและความล้มเหลวของเมืองในการจัดการปัญหา เจ้าหน้าที่ตัดสินใจที่จะแยกชิ้นส่วน Killdozer ออกเป็นชิ้นๆและนำไปทิ้งในที่ต่างๆเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นอนุสาวรีย์ของความรุนแรง เหตุการณ์ Killdozer เป็นทั้งตัวแทนของความสิ้นหวังและการต่อสู้ของคนธรรมดาที่รู้สึกถูกทอดทิ้งจากระบบ หากมาวินได้รับการช่วยเหลือแก้ไขจากปัญหาที่เกิดขึ้น รถถัง Killdozer จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ระบบยุติธรรมและการจัดการปัญหาของชุมชนล้มเหลวมากแค่ไหน จนผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นจอมวายร้ายถล่มเมือง นี่คือคำถามที่ทุกคนต้องการคำตอบ รถถัง Killdozer ได้โจมตีอาคารทั้งหมด สิบสาม หลัง รวมถึงโรงงานคอนกรีต บ้านอดีตนายกเทศมนตรี ศาลากลาง และก็ร้านขายเครื่องมือช่าง แล้วก็ธุรกิจอื่นๆ ที่เขามองว่าเป็นตัวแทนของความอยุติธรรม มูลค่าความเสียหายรวมแล้วมากกว่า เจ็ด ล้านดอลลาร์ อาคารบางแห่งเสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ ต้องรื้อถอนอย่างเดียว แม้จะมีการโจมตีอย่างหนัก แต่ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บ นอกจากตัวมาวินเอง ในความรู้สึกของผม ผมมองว่าตัวผมเองไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง และไม่ได้อยากให้ใครแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง แต่ผมก็รู้สึกถึงอารมณ์ที่หลากหลายที่เกิดขึ้นในใจ เพราะมันสะท้อนถึงความซับซ้อนของมนุษย์ และก็ระบบสังคม เรามักจะไม่อยากสนับสนุนความรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเข้าใจถึงแรงผลักดันที่ทำให้คนธรรมดา ต้องตัดสินใจทำสิ่งที่ยากจะยอมรับได้ มาวินฮีเมเยอร์ ไม่ใช่เพียงแค่ตัวอย่างของความพยาบาทเคียดแค้น แต่ยังสะท้อนถึงความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นเมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกว่าเขาไม่มีพลังต่อรองในระบบที่ใหญ่เกินไปสำหรับเขา การที่มาวินเลือกสร้าง Killdozer เพื่อต่อสู้ไม่ใช่การล้างแค้นอย่างเดียว แต่มันยังเป็นการแสดงออกถึงความต้องการให้โลกได้ยินเสียงของเขา แม้ว่าวิธีที่เขาใช้มันจะผิดก็ตาม บางครั้งเราอาจจะตั้งคำถามว่า หากทุกคนเจ้าหน้าที่และเมืองแกรนบี้ที่เกี่ยวข้อง เคยคิดที่จะฟังเขาจริงๆสักครั้งหนึ่ง และยื่นมือช่วยเหลือเขาในช่วงเวลาที่เขาต้องการใครสักคน เรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นี่คือความสำคัญของความเห็นอกเห็นใจ และการฟังเสียงของคนที่ตัวเล็กในสังคม ซึ่งแม้ว่าผมจะเข้าใจมุมมองของมาวิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำลายล้างไม่สามารถสร้างความยุติธรรมที่แท้จริงได้ บทเรียนจากเรื่องนี้จึงเป็นคำเตือนว่าการละเลยปัญหาของคนคนหนึ่ง อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด และอาจส่งผลกระทบในวงกว้าง ต่อชุมชนและสังคมในภาพรวม การมองโลกด้วยสายตาที่มีทั้งความเข้าใจและความรับผิดชอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญในการแก้ปัญหา และป้องกันการขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต